เปิดแฟลชนะคะ โอ้ยเปิดแฟลชมันถึงจะเห็นชัดเนาะลูกเนาะ เอาเบียดกันเบียดกันเบียดกันเร็ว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  นอนเบียดกันนอนเบียดกันเลย ใครยังไม่เข้าไปไปนอนเร็ว นอนเบียดกันเหรอลูกอุ้ยนอนเบียดกันนอนเบียดกัน มันอุ่นไหมคะมันอุ่นไหมคะลูก โอ้โห เก่งมากเลยเก่งมากเลย ถึงเวลาค่ำมามืดมาก็หลับนอนกันนะ ไม่ต้องทะเลาะกันไม่ต้องหยอกกันนะ นอนลูกนอนนอน สายไหมเหรอสายไหม มะขามนั่นไปแล้วมะขามจะไปไหนเนาะ จะไปเนาะมะขามจะไปไหน นั่นนั่นนั่นมะขามมานี่มะขาม มะขามมานี่ นั่นไปแล้วไปแล้วกินน้ำแล้วไปกินน้ำแล้วแล้วแล้วมะขาม เห็นอะไรก็ไม่รู้จะไปเล่นจะไปเล่นจะไปเล่นนั่นเล่นตัวเล่นตัว มะขาม โอ้ยเล่นตัวจริงๆโอ้ยยื่นน้ำหวานเหรอลูก โอ้ยเก่งมากเลยเก่งมากเลย มะขามนอนลงลูกมะขาม พากันดูแมว ดูแมวเข้ามา เอามาเดินก็ไม่ได้ก็ไปดูเขาอืมเอามาเดินหน่อยก็ไม่ได้ไปดูมุงดูเขาอืม เอานอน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 เบียดกันเหมือนเมื่อกี้นะนอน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  ไปละ ออกไปก่อนนะ จะออกไปแล้วนะ บ๊ายบายออกไปก่อน นี่ก็นอนเบียดกันจ๊ะเอ จ๊ะเอจ๊ะเอ ค่ะมาดูพี่บัวขาวกับน้องๆเขานอนกันนะคะ นี่ตอนที่ทำคลิปเสียงอยู่เนี่ยนะคะ ก็ได้ยินเสียง <coughs> น้องถุงเงิน ร้องนะคะร้อง โอ้ไม่ดีมากเลยนะคะไม่ควร ปล่อยให้หมาแมวติดสัตว์นะคะ เพราะว่า มัน สงสารเขานะคะสงสารเขา เรานั่งฟังนอนฟังอยู่เราก็ทรมานใจไปด้วยนะคะ ไม่ควรปล่อยให้เขาติดสัตว์เลยนะคะ อย่าง นกก็จะลงชุมชนนะคะเพื่อที่จะให้ น้องผาสุกได้ทำหมันด้วยนะคะก่อนที่เขาจะติดสัตว์แบบนี้นะคะ ไม่ไหวเลยค่ะร้องดังมากร้องดังมากนะคะ แล้วเสียงก็ ไปถึงข้างบ้านเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะนอนหลับฝันดีนะคะสวัสดีค่ะ ถึงเวลานอนแล้วนอนนะลูกนะ